เขาเฮ็ดให้พ่อเจ้าอยากอายคนรุ่นอาย มาอยู่กับผัวนางบ่ได้สัวยังถูกชิงชังแม่ผัวไล่หนีจนน้ำตาลังสิอยู่เพื่อหยังแพ้คำยันดา ขอขมาเด้อแม่ที่ลูกยอมแพ้บ่มีทางออกเกิดเป็ดเสาสองหัวใจช้ำชอกแม่ย่าเพิ่นบอกตาบาปสังคม เจ็บคักปวดหลายเจ็บปวดหัวใจจนล้าวระบมถ้าศาสนามีอยากเกิดมามีปมเกิดเป็นผู้หญิงให้ยากกับอายศาสตร์นี้บ่ไหวอีหลีศาสนาเด้อพี่ ค่อยมาหา กัน
มาแม่ยิ่งอีหามึง
อช้อน
กูสิพาไปโอ้ยมาแม่บางอ่อน บางอ่อนอีพอ
อ่อน
มาเด้อนี่มันอยู่หมังนี่ละมันพักอยู่นี่ละคอยเอามันมาไว้นี่ละบางอ่อน
พอ
เอาเท่า
โอ้ย มาเร็ว
มาหอดเฮือนลูกอยู่ไปในเท่า
ๆนี่มันอยู่นี่ละค่ะนี่ มาเร็วๆก็สิพาไป
มีมัน
แม่มันได้กูบอกแล้วว่าสิส่วนไปเบิ่งหมอลำซื่อๆจะไหนจะมากินเหล้าเมานอกก่อนกูบัดนี้อีหานี่เนาะ
อรช้อน มังกร
เอาคือมานอนจังซั่น
เอ้ยมาหาบักหลาอะไรนี่
บังอ่อน
เบิ่งดูนี่
น้ำหวาน
เบิ่งมันดู
จ้า
เห็นบ่หมูใหญ่ส่วนมาจะไปเบิ่งหมอลำบ่
ส่วนมันไปเบิ่งหมอ
มันเป็นหยังเนี่ย
ส่วนไปเบิ่งหมอลำบอก
กินเหล้านอก
หูอยู่ว่าซอดไปเบิ่งหมอลำแต่มัน ปล่อยให้น้องกูเป็นจังซี่
จังไดจะมาปล่อยให้น้องนอนอยู่จังซี่ฮึ
มันกินเหล้าเมานอกนี่กูว่า
จังจะมานอนเล่นอยู่จังซี่
กินเหล้าเมานอกแน่นอนเลยอีห่านี่
เจ้าคือบ่เบิ่งเอาน้องเดี๋ยวนี้
อรช้อน
เบิ่งมันดู
น้องลา
เอาละช้อน
โอ้ยกูเลยสิบ่ได้ไปเบิ่งจ้อยหมอลำก็ได้
เอาละช้อนน้องลา
อีห่านี่ล่ะเนาะ
อรช้อน
เฮ้ยลุกเถอะเว้ย
เตือนมึงเตือนก่อนมาหากูเนี่ย
ตื่นเท่าแม่เดี๋ยวนี้ มานอนเอียงเดี๋ยวนี้นะฮะ
ว่าจะพับกันไปเบิ่งหมอลำตัวเนี่ย
ซ้อมมันขึ้นด้วยมันเป็นจังได
เอาละช้อน
ปลุกมันดู
อ๋อละช้อน
เอาละช้อน
มึงจะมาล่อเล่นเด้อ
เอา
ลูก
นี่เอาเรียกติดปาก
เอ้า
มูตูจะไปเบิ่งหมอลำมัน
เอา เรียกติดปากมันนี่ นี่แม่
ช้อน
เอา
โอ้ย
แม่นอีหยังเดี๋ยวนี้
อย่าตัวนั้น
อย่ายัง
อย่าแม่ อย่าติดปากมันแม่ เอา
เอ้า
ปิดดู
เอา
โอ้ละช้อนบ่หายใจเราได้เดี๋ยวนี้
เอา มันกินยาฆ่าตัวตายติ
โอ้ย
บังออน วิษณุ นี่มันยาเบียหนูตัวนี้ไหม
ฮะ โอ้ละช้อน
เอ้ยเฮียกูบอก
บังออน
บอกไปทั่ว
เฮีย
อรชรบ่หายใจหรอบังออน
อะไรอยู่เนี่ย
กูบอกว่าแล้วมาไปเบิ่งน้อง
อรชร
มึงสวนไปเบิ่งหมอลำแม่มึงอยากเห็นบ่
มูเจ้าก็บอกบังนอนกันนี่ฮะ
เฮ้ยเบิ่งอยู่
ไปเท้า
อรชร
คอยสิพาเจ้าไปนำเอาลูกไป
อรชร
โอ้ยกับจูเขียวสี่สุด
ตื่นไปอรชร
ลูกจะใส่ละเท่า
เราชอน
เพราะว่าอยู่แถวนี้ละอยู่
เจ้าเกลียดจังสิ
บ้านหมู่บ้านนี่ละป้าเฒ่าป้า เจ้าหายไข้หายป่วยขย้อนเงินอรชรนี่ละเฒ่าป้าไปหาลูกลูกคือสิดีใจเนาะเห็น
เจ้าคือมากินยาเบื่อจังสิ
เอา
หน้าเจ้า มาเอิญเอาลูกเฒ่า
ข่อยคืออยากอายลูกแต่ละเท่า
ไอ้กลับมาหาเจ้าแล้วนี่เด้อรชร
มือนั่นข่อยไล่ลูกหนี้ออกจากบ้าน
เจ้าบ่ต้องอายดอก
บัดสุดท้ายแล้วข่อยก็บ่ตายย้อนลูก มันอยู่ใส่ละเท่า
มันชนในบางอ่อน
เฒ่าเอ้ยบ่ต้องอายดอกลูกน่ะสิดีใจหลายกว่าว่า เจ้านั้นรับยอมรับลูก
เราชอน
ได้ยินเสียงมวยบ่ล่ะ
เอ้ยพ่อกับแม่มาหาเจ้าแล้วนี่ล่ะ พ่อ
บังออน บังออนลูก มาเท้า
มังกรลูก มังกร
ใส่ละน้องลูกละ
พ่อเขามาหาเด้อรชร ไผเป็นหยังเท่า
อรชร
น้องอยู่ใส่ลูก
พ่อ
มันไผเป็นหยังเท่า
เฮียมึงกูจะบอกอีบอยจังไดล่ะบ้าน
มังอ่อน
ไง
อรชรกินยาเบื่อหนูเหรอครับพ่อ ฮะ เท่า
ลูกละ
เสียจังสิ
ลูกก็เฮ็ดจังสีเท้า
เจ้าเสียจังสิ
มังกร มังกรลูก
มึงก่อนเอ้ย
มังกร
เฮ็ดจังสีลูกละ
คือเป็น มังกร ตื่นขึ้นมาเอากับพ่อก่อน กลับบ้านลูก
มากลับบ้านเฮาลูกละ
พ่อมาหาแล้ว ได้ยินเสียงพ่อเฮาบ่น้องหลา
มันบ่เตือนดอกพ่อ
ไก่ มังกรเป็นอย่างลูก
มันกินยาเบื่อหนูแล้วน้ำหวานบอกมันว่าสิป้าไปเบิ่งหมอลำปล่อยมันอยู่เย็นผู้เดียว ตอนนี้มันกินยาเบื่อหนูนี่ขวดบักไก่ตายแล้วพ่อ
เอ้ยลูกคือตัดสินใจเฮ็ดแบบนี้
มังกร
เราชอน
โอ้ย
มันก็เป็นย้อนพ่อ
ใส่ว่าจะเป็นสิไปเรียนนาฏศิลป์น้ำเอื้อย
แต่พ่อบ่ไล่เจ้าออกจากบ้านมือนั่น
ตื่นขึ้นมาความฝันพ่อ
มันก็คงสิบ่เป็นอย่างสี่ กลับบ้านไปอยู่น้ำพ่อเป็นอย่างลูก
กลับบ้านเฮาลูกหลาเอ้ยพ่อมาหับแล้วลูก
น้องบ่หายใจแล้วครับพ่อ
มังกร ถ้าบ่มีเจ้าเปลี่ยนไตให้พ่อ พ่อก็คงจะบ่มีชีวิตหอดมือนี้ ไม่อย่างลูกก็ต้องมาตาย กลับบ้านนะพ่อ กลับบ้านนะพ่อลูก ตื่นขึ้นมาบอกนะพ่อก่อน ตกตะลึง จนว่าเสือ น้ำตา น้องลิ้นไหล
นะชน
ได้หูจากความจริง คิดอยากอายอดคำว่า ลูกพ่อเอ๋ยพ่อเคยสิงสังเจ้า พ่อเคยสิงสังเจ้าเห็นท้องหามเป็นขี้กลัว เป็นขี้กลัว
ตื่นขึ้นมาเลยก็ต้องลา
เมื่อก่อน ลูกกันว่าน้ำพอก่อนนะลูก กลับคืนไปอยู่บ้านเขามาลูก ผลสุดท้ายลูกบ่สัวเป็นคนที่ซอยพ่อไว้ กับทั้ง อายและพี่นาง มังกรเอ๋ยอภัยให้พ่อบาง ทุกสิ่งอย่าง อย่าถือสา
อ้ายก็เลยตัวน้องมังกร
หยาบเข้ามาคำเพลงสิกอดเอา ลูกสาว ไว้ เป็นเพศนายบ่สร้างแล้ว บางคน ลูกกันมาบอกน้ำพอก่อนนะลูก
มังกรได้ยินบ่
เป็นเพศนายบ่สร้างแล้ว เป็นกระเทยพอบอกว่า เรื่องเก่าๆลืมมันสา พอนี่ยอมรับได้ บ่มีเจ้าพอบ่ยื้อ ย ลูกพ่อเอ๋ย
ละชน
เมื่อก่อน มันคือเป็นอย่างนี้ลูก
อีพ่อ
ไปอีหลีติลา
พ่อก็มาเห็น
อรชน
มันพ่อสิเห็นพ่อก็เห็น แต่ร่างกายลูก ชีวิตลูกไปใส่ขึ้นมาหาพ่อก่อน
มันเจ้าสิห้องงมมองให้สายน้ำตาเป็นเลือดมันก็บ่คืนมาหาเจ้าดอกพ่อ เจ้าหูบ่ ความเสียสละของอีอรชรหมู่ข่อยนี่ มันเสียสละตัวมันให้เจ้าซ้ำใด ตั้งไตมันเก่าไตมันเลยเปลี่ยนให้เจ้า ที่สำคัญเด้อพ่อ มันไปประกวดนางงาม ได้เงินมาเป็นล้าน เพื่อที่สิไปประกันตัวลูกไส้เจ้าออกไปเจ้าอะไรพ่อ
ไก่เอ้ย ตลอดเวลา พ่อบ่เคยคิดว่าลูกกันเฮ้ย มันสิดีต่อพ่อต่อแม่ สุดท้ายแล้ว พ่อก็บ่ตายย้อนลูกกันเฮ้ย แต่ลูกก็ต้องมาตาย
คืนมาถอนเมียของพี่ อายนี่มีตั้งแต่เจ้าบ่มีมือดอกนายเมีย พ่อกับแม่หูบ่คำ ตลอดเวลาที่น้องมาอยู่กับผม บ่มีมือใด ที่น้องบ่คิดฮอดพ่อกับแม่ แม้แต่รูปอยู่หัวบ่อนนอน ก็ยังเป็นรูปของพ่อกับแม่นะครับพ่อ
แล้วพอหูบ่ครับ นอกจากไต่ที่อรชรเสียสละให้พอมีชีวิตอยู่ต่อแล้ว แล้วก็ยังมีเงินที่กู้ ธนาคารมาทั้งเบิดนั่น ก็เป็นเงินของน้องนี่ครับพอ
อรชรเอ้ย คันมันสิเป็นป่านนี้คือบ่ปล่อยให้พ่อตายซะลูก กลับขึ้นมา กลับขึ้นมาไปอยู่เฮือนน้ำพ่อ
คืนมาทลา
มาสาธุลาขึ้นมาไป
ละชน
ขึ้นมา
อยู่บ้าน
ทลาละชอน
ตื่นขึ้นมาไงก่อนเอาล่ะ
สุดท้ายก็ได้แค่ร่างกายลูกขึ้นมา
นี่ละเนาะพ่อเอ้ย
มันเป็นน้ำข่อย มันเป็นน้ำข่อยไหลลูกออกจากบ้านมือนั้น ถ้าจะบ่เป็นอย่างนั้นลูกก็บ่ตาย อรชร พ่อขอโทษ
เอาเสียสะพอ จังใดจังใดเฮาก็เสียอีเจ้าอรชรเฮาไปแล้วล่ะพ่อ บักตัวมอนก็เกิดมาหาเจ้าแล้ว เจ้าก็ให้สำนึกคิดใดเอาสังขารลูกไปเมียนสะพอ ข่อยหรือตัวน้องสาวข่อย อยากให้มันนั่นอยู่ดียามมันตายสะดอกพ่อ
อีหลีแล้วพ่อ
อย่ามาว่องมองไงอยู่นี่ตัวพ่อ เอามันไปเมียนทอ
ไปละบางอ่อน เอาน้องกลับบ้าน
เอาละจอน
แล้วชน
กลับบ้านเนาซะเนาะ
กลับบ้านแล้วเมื่อยนะน้องลา
เมื่อบาทเมื่อสองเอาไปลูก
ป้าเฒ่า พาลูกกลับบ้านกลับซองเฮาซะ
เป็นจังใดพี่น้อง ฟังลำมวนแน่บอ ผู้คนใจจดจอ ฟังว่าลำจนสอดแจ้งลูกหลานเล่นเพื่อมวลเพอ บ่อนใดเขินขาดบางทางบทบาทบ่เหมาะสม หากบ่สบอารมณ์ท่านผู้ชมอภัยบ้าง นิทานมีใจความอ่างคติธรรมสอนใจอยู่ บ่ได้ไปลบหลู่ เกกะเทยดอกพี่น้อง มาลำลองสู่ทานฟ้า บ่ให้สังหรือเยาะเย้ยดูถูกกะเทยเขา สังคมเฮาต้องยอมรับลูกกะเทยก็ดีได้
คือจังไหนนิทานนี้กะเทยดีได้ใจพอ สรุปลงเพียงย่อย่อขอลาทานดอกอวยลง เอาวสานอวยคงสิเต้ยส่งแบบเยาเยา นุ่มและสาวและมวลมิตรพี่น้องเฮาลูกมา ฟอน เอาให้สมเงินจาง พ่อสถาว่าคุ้มค่า แล้วสิลาจากพี่น้อง งานหนา เพิ่นสิคอย นี่น้อง
อ๋อถือว่านอนหลับน้องหันฝัน5 2 4
โอ้
โอ้ยว่าไปอีกละ
เอาเด้อหา2 4พี่น้อง
โอ้ย
อย่าลายไปโดน